ได้ช่องตู่นะ
อะไรมีอีก
อุ้ย คือกันหมดเลย
ยังยังคือนกคือเดียวใช่ปะ
จ้า
นกยังตุ้ย
โอ้โหเว้ย
นี่
กะตูอยู่ได้ ฮะตูอยู่
เออตัวนี้ตัวนี้บ่นั่นปะไดเนาะตัวนี้ตุ้ยกว่าบ่จังนี่เบิ่งคน
จักลองดู
เออตัวนี้ตุ้ยกว่าเฮ้ย
เออ นกยังว่า
ตัวใดได้ก่อน เป็นตาแซ่บแท้วะ
เหี้ยโอ้ย
ทั้งซองเลยทุกคนเอ้ยครั้งนี้ลาบนก ครั้งนี้ไอ้ผัดเผ็ดหนู สบายดีทุกคน
ดึงบ่ได้
ยินดีต้อนรับสู่มื้อที่สองของการนอนป่าแต่ว่ามื้อนี้เฮาอันนั้นแหละเฮาย้ายลงมาแต่ด่าน ด่านนี้ก็เลยด่านเฮือฮัก <laughs> เฮาย้ายมาแต่ด่านเฮือฮักอันนั้นเลยลงมาส่งปลาแขนบอนที่เฮามามื้อนั้นเลยเฮาใส่กระลับมานะ <laughs> บอนที่เฮาใส่กระลับกับหมู่แล้วมันไอ้ถือแดนะมื้อนั้นนะ แต่ว่ามื้อนี้ มาแล้ว เฮาพอดีเฮาไปใส่กระลับใส่กระลับแล้วแล้วนี่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเดียวสิอินเสิร์ตให้เบิ่งว่าตอนใส่นะบอนใส่บอนยังมันสิเป็นประมาณใดนะ แรกๆครับก็ว่าสิถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละทุกคนแต่ว่ามัน ย้ำมันเฮิงโพนะคลิปพอเมื่อวานนี่ก็ใส่กระลับมันเก่าแล้วก็ยันคนเบิ่งก็เบื่อได้เมื่อใดก็ใส่แต่กระลับใส่แต่กระลับมันเดี๋ยวเฮาไปทารุ่นตอนยามเลยพอตอนยามมันสิน่าตื่นเต้นได้หน่อยหนึง แต่ที่เฮาถ่ายให้เบิ่งกี้นี่ก็เป็นแบบถ่ายบ่หมดนะถ่ายเสียไอ้สัก สามสี่ ล่างแต่ว่าที่จริงเฮาก็ใส่กระลับประมาณแปดล่างนี่แหละ ไป เดี๋ยวสิขึ้นไป เลาะไปเบิ่งแถวภูก่อนพอขึ้นไปมันก็นี่นะเห็นไก่เห็นกระแตนะอะไรบ้างนี่สิขึ้นกับอาหวันเพิ่นขึ้นไปหาจอบเบิ่งอะนะ ทุกคนเฮาแวะมาใส่กระลับแต่ได้ยินเสียงอันผ่านตุ้ยเรานั่นแหละเราได้ยินเสียงอาวุธละซองซองบ้าน เดี๋ยวเมื่อกี้นี้เราห้องเฮ้ย โอ้โห มา มาเดี๋ยวได้ยินอยุใส่กระลับมาได้ยินเสียงตุ่มต่ำไอ้นั่นนะ
โอ้งามได้เลย เออ
นกยังเนี่ย
จากบู
เอ
โอ
อ้ ได้นกมาได้
ได้ช่องตู่นะ
อะไรมีอีก
อุ้ย คือกันหมดเลย
ยังยังคือนกคือเดียวใช่ปะ
จ้า
นกยังตุ้ย
โอ้โหเว้ย
นี่
<laughs> กะตูอยู่ได้ ฮะตูอยู่
เออตัวนี้ตัวนี้บ่นั่นปานใดเนาะตัวนี้ตุ้ยกว่าบ่จักนี่เบิ่งคน
จักลงดู
เออตัวนี้ตุ้ยกว่าเฮ้ย
เออ นกยังว่า
ตัวใดได้ก่อน <laughs> ได้ยินอยู่เสียงน่ะ
เออ
เฮ้
โอ้
ย
มานอยู่
มาเลยส่งคืออยู่ซะ
อืม
ผ่านดอกมาน <laughs> เฮานี่ฮะก็มาจะใช้กันรับ
เอ้ยมานำกันเลยต้องมานำกัน
บานเพิ่งเบิ่งดู
สุดยอดสุดยอด
เหงาลีเนาะหางน่ะ
เออหางยาวนะ
นกยังวะ บ่จักติ
เออบ่จัก
<laughs> ผ่านก็บ่จักชื่อนกเลยทุกคนไผรู้จักกับไอ้คอมเมนต์บอกเลยเด้อ
นกอีหยังแบบนี้
เออ
ตาครอบตาตาแดงอ่ะผสมมาเขียว
เออ
เออ ลุยลุยนะบ่จักชื่อนก
นกยังวะ จัดไปซะไป
ไปไปเฮ็ดกินได้ป่ะนี่ได้
เออน่าจะได้ออกแล้วทุกคนบ้านนี้เถอะ
อ่ะ ถือว่าโอเคแล้วสำนี้
<laughs> ไป ลุย
ถือไป
นี่ทุกคน ออกมาแล้วตอนนี้ และผ่านตุ้ยเพิ่นขึ้นไปจอบกันเล่นนี่แหละ เราก็เลยเอานกมาก่อนเอานกมาบอนพักบนเสานะบางที น่าจะได้เฮ็ดกินตอนช่วงมื้อค่ำนี่แหละแล้วก็เฮ็ดกินนูที่เราได้มื้อวานนี่เออมื้อเช้าเนี่ยเลย ออกมาถามไอ้เขา สาวผู้ไทยอินดี้แล้วก็ผู้ไทยแท้ก็ยังบ่ฮู้อยู่ว่านกยัง <laughs> บ่มีไผเคยได้ ห้างมันงามเลยทุกคน นี่ทุกคน
โอ้ตอนเด็กบ้าพังหยาบ
อันนี้ซีนที่ไอเป็นนูนะที่เราได้เซ้าเนี่ย ว่าสิคั่วคั่วนูได้แล้วก็ น่าจะได้เห็ดกินนกนั่นแหละ แต่เดี๋ยวนี้กำลังนึ่งเขาอยู่ตอนนี้
เนาะหางยาว
ตัวนี้เอามาอัดและอุ่นพร้อม <laughs> กินนี้ไอมีกระแตลงมากินน้ำได้อยู่ฮะเออกระเล่นน้อยๆอะนะ
หากมันจ่อยเลยนกน้อย
ทั้งรุ่นมันนะ
มื้อนี้ยังไม่ได้จัดแจงอยู่ไอเสื้อผ้าแล้วก็สถานที่เขา อันนี้ก็ยังไม่ได้ผูน่าจะได้ผูเป๋อยู่นี่แหละมานี่ คือเก้าคือตอนขึ้นรอบนะ ได้นกแต่บ่จักชื่อนกเลยพอประเดี๋ยวงงคนน่ะเนาะ
ใส่โหลดก็ดี
ห่างหมดแล้ว
สองสองสองคนเพื่อกำลังจัดได้เด่นนะผ่านเพื่อนไอ้จัดการนี่ได้ได้มาแล้วก็จัดการเองเขาได้เพื่อน
บ่เคยฮู้บ่เคยกินบ่เนาะ
หมันได้เพื่อนกลับอ่ะ
จับรสชาติตัวนี้
อืม อืมโอ้เฮานี่แล้วนะ
ตัวนั้นใหญ่กว่า
อืม องเนาะ ตัวนี้ได้ใหญ่บ่
ตัวนี้ตุยกว่า
เออปีได้ตัวนี้
อืม
ถืออันนี้บ่
ตื่นเลย
เออแต่ละบอลก็เฮาบอลนี้หมดเลยเนาะ
ป้าชุดยอดเนี่ย
แม่นหาได้
อือฮึ
นี่ <laughs> เฮ้ยเครดิตแล้วต้องเฮ้ยเครดิตแล้วเพิ่นจัดเองเฮ็ดเองแล้วนะรอบนี้
ข้าม
เสียนตุย ไอ สาวผู้ไทยอินดี้เฮอกินนี่บ่ได้เอิ้นถ่ายเฮอเบิ่งได้มาจับปะจับหวางอยู่
เออเพราะว่าเพราะว่า บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นนกแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ด้วยความที่บ่เคยบ่ค่อยได้เฮาป่านำบ่แม่นว่าบ่เคยเคยเฮาอยู่แต่บ่ได้เฮาแต่หึงแล้วเด้
เออ
เออแล้วก็เลยมาแล้วก็เห็นนกแล้วมันงามนำ
หางก็ยาวอีก
ปกติเออมันงามสีมันงาม
ค่อนข้างอันนั้นเด้อ
แล้วก็เลย
หากะ หากะหากะเคยอัน แบบเคยขึ้นมากับเจ้าก็หากะมีบ้านนี้แหละอันผ่านกับเจ้าได้กะแต่ก่อนก็บ่เคย
เอออ๋อ <laughs> กำลังสิดีนะ <laughs> ก่อนหน้า
<laughs> บ่บ่หมายถึงผ่านหมายถึงผ่านก่อนหน้านี่นะบ่บ่แม่นผู้นี้ผู้เออผู้นี้ได้อยู่รอบก่อนก็ได้ได้หนูซำซองนิ้วนี่
ก่อนหน้านี้บ่ประมาณนั้น <laughs> คนละคนเด้ เออ เออ อ๋อ
<laughs> ว่าเยอะเยอะเดี๋ยวลายอยู่
<laughs> อันนี้ต้องให้เครดิตเพื่อนนะทุกคน
เก่งปุยมุ้ย
เออเครดิตมื้อนี้เครดิต
อ่าฮะตัวขาวขาว
เออ อันนี้ฟ้านี้ มีหน้าที่คือมานึ่งข้าวนึ่งน้ำเพื่อผ่าน
เออเฮ็ดกินพร้อม
กินเออ
เออ
แต่ว่าลาบมื้อนี้โซ่ เออเฮ้อเฮ้อเพื่อผ่านเพิ่นโซ่ฝีมือนะทุกคน
ต้องให้เพิ่นจัดเลยมื้อนี้
มื้อนี้ฟ้า เออมื้อนี้ฟ้าโมคะฟ้าเฮ็ดแต่ โคหนูแรกๆว่าสิปิ้งแต่ว่ามันบ่เป็นตะปิ้งก็เลยเอาเป็นเมนูโคเนาะทุกคน
เออ
เออถ้าอืมถ้าเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นแนวเลิศแล้วก็
หลายเมนูอยู่มื้อนี้เนาะ
อ่าว่ารสชาตินกนี่มันสิเป็นแนวเลิศนำนะทุกคนเพราะว่าต่างคนต่างบ่เคยกินเลย
จัดไป
อืม
ก็ประมาณนั้นทุกคนท้าอันนั้นบัดนี้ท้าหล่อท้าเฮ็ดกินยามแล้วก็น่าจะได้นอนได้มื้อนี้เริ่มสุกไอ ร่างกายเริ่มบ่ไหวเลยสิไม่เมื่อยจักสิได้ไปการนำกับเจ้าหรือบ่เพิ่นก็กินข้าวแล้วก็น่าจะได้นอนรอท้ามื้ออื่นเลย
อลีนะ อืม
เหม็นแค่นี้ หมูเนี่ย
หมุนเฮามิ่งๆอืม
แง้วนะ
นี่คือว่ามันบ่ได้เอามาใช้แล้วเหรอ
เพลงด้วยเศร้าเหรอ
เคงเคง ว้าว ช่วยช่วย
เป็น
ตอนนี้นึ่งข้าวนึ่งแต่เฮิงเลยทุกคนยังบ่สุกอยู่ นกก็จนสุกเลยนี่
เออเห็ดจังน้อยนี่น้ำมันเบิดนี่บ่แซ่บเด้เอาเลย
เออ แล้วก็ตัวนี้เป็นโคนู
อ้า
โคนูที่เฮาได้มื้อเช้านะสรุปแล้วได้เอามาเฮ็ดกินตอนค่ำซ้ำห้องแต่ก่อนเฮ็ดกินตอนกลางเย็นแต่วันอันนะ
ซื้อของ
อะเดี๋ยว
เขาได้ได้กินหลาย
เฮ็ดกินตอนกลางเย็นเพิ่น เว้าท้ากินข้าวคาบเดียวเลยวะ ผัดเผ็ด
เออ
ผัดเผ็ดหนู
เอาวัน
โอ้
อื
อ่า
ม
เป็นตาแซ่บแท้วะ
เยียบ โอ้ย
อ๋อหลาบนกโอ้เต็มห่างเว้ย โอ้
หลายเด้อเฮ้ย
คัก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 มื้อนี้นะ
ครับครับครับ
นกสองโต ทั้งล่าทั้งเฮ็ดให้กิน
โอ้
ครบ
ครบสุดเลยเนาะ
<laughs> จัดไป ทั้งซองเลยทุกคนเอ้ยครั้งนี้ลาบนก ครั้งนี้ไอ้ผัดเผ็ดหนู อาหารแซ่บๆมื้อนี้ นี่ทุกคน เมนูที่ทายให้เบิ่งอะโลนะ โคนูแล้วก็ลาบนก สุดยอดเลยลองซีมแล้วเหรอได้บ่แม่นเลยฮากะทายฮากะเสียนะ
อืม
กินไปแล้วสองสามคำนี่
อืม
ป้าเสียงยันนะ เสียงย้ำหินบ่เลยย้ำไอ้กระดูก
กรอบไข่ น้ำกระดูกนุ่ม
แยกบ่เลย
โอ้โหเออ
แยกบ่เลยถ้าสมมุติว่ากินขี้หินน่ะ
ไปเลือกดอก
กรอบกรอบผักเลย
เบิ่ง
เชงคัก
คอ
เออเถอะ
คอนูก่อนละกันมะ ลองเบิ่ง
นูไปไปกว่านะ
แม่นบ่
อืม
แต่ว่าอัน
<laughs> มันมันเยอะจางเลย
ใช่บ่ครับ
แล้วแต่ ยังยังยังบ่พอยัง
ตั้งเลยฮะ หึ
ยังบ่พอยังจิตัว
สุดยอดเลยทุกคนเลย
อันนี้เราพอดี
เอาเลยเอากินจ้ะ
แต่ว่าตัวจางตัวมันถึง
อืม
บรรยากาศก็โคตรได้ถึงสถานที่
เกินอยู่
มันจะจางแน่
บ่
อืม
อำนวยสถานที่บ่
มันบ่เผ็ดพร้อม
บ่เจ้าต้องกินน้ำมันนำ
ค่อยอันงามปานใดแต่ว่า
สดน้ำมันให้มัน
สิว่าได้วะ
อืมแบบกระหล่นเนาะ
อืมแบบอืม
ความเงียบความยังอะนะนอนมื้อแลงก็นอนม่วนแน่นอน
เอาเลยครับ โอบกระมองเลย
มากินข้าวอีกก่อนมาเนี่ย
อืม
อืม
โยโยโย่
เธอหน้าสุเจ้า <laughs> เธอหน้าเธอหน้าสุเจ้ามาคอยบ่ได้มานำสุเจ้าสิคิดฮอดคอยเด้อ
นี่
โอ
อืม้
<laughs> มีโซ่ได้ป่ะเนี่ยมีโซ่ได้
เชฟชิมือดี เชฟชิมือดีเฮ้ยหรือไม่
เออ
อืม
เพิ่นจะไปเวะบอนอื่นแล้วบัดนี้
มาฟังเสียงให้ทุกคนเด้อ
มาเด้อ
นอนแล้ว
กินน้ำฮ้อนหลายๆตัวบ่อีก
น้ำเดี๋ยวได้ไปเอามาต้มอีกได้
บอกคืนบ่ไป
อืมกินอันนี้มาปะ
ถือได้บอกคืนเดียว อยากบ่มีพักกินกับเนาะ
ขาดแต่อย่างเดียว
ทุกคน หลังจากกินข้าวแล้วนะแล้วก็มากะเกียมบอนอยู่บอนนอนแล้ว แล้วก็สิได้พักผ่อนได้บัดนี้ <laughs> สิได้พักผ่อนเอ่อมื้อนี้ก็ใช้เวลา มืดมื้อหลังจากมาแต่ด่านตัวนั้นนะลงมาแล้วก็ว่าไอ้ใส่กระลับใส่กระลับแล้วเฮาไปหาหญิงนกหญิงหยังอะนะ แล้วออกมาก็เฮ็ดกินเฮ็ดหยังค่ำเมื่อยพร้อมเมื่อยก็แต่คืนนี่คืนนี้นอนบ่เต็มตาปานใด <sighs> สำหรับมื้อนี้ก็คลิปก็น่าจะได้จบเท่านี้ทุกคนเด้อสิได้พักผ่อนก่อน เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปมื้ออื่นเราก็ยังสิอยู่พี่อยู่แล้วก็สิกลับเลยนะกลับตอนค่ำ และ เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นสำหรับมื้อนี้ไปก่อน นอนพักผ่อนเอาแฮงก่อนนี่